ก็ตอนนี้นะครับ ที่อื่นเปิดไม่เปิดผมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมเวลานี้ ณ ตอนนี้เปิดแล้วครับผมนะ ใครอยากฝอยอยากหรอยก่อนใครนะครับ ท่านกดลิงก์มาที่หน้าช่องผมได้เลยนะครับ ก็คู่นี้นะครับ เพื่อนๆ ขอประวัติเข้ามากันมานะครับ วัวแทงพอวัวทางแล้วๆ ครับผมนะ ตัวหนึ่งก็แทงออโต้ อีกตัวหนึ่งก็รุ่นโกงๆ ไปเลยสมาชิกนะ ส่วนเรื่องถ่ายทอดสดนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องข้องใจเลยครับผมนะ เพียงเพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าช่องนะครับ ที่ผมมีถ่ายทอดสดให้เลยนะครับ คู่นี้ห้ามพลาดนะครับ แล้วว่าวัวชนแน่นอน แล้วว่าหรอยเด็ดขาด ผมรับประกันทุกกรณีเลยครับผม หรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวพี่เสือแดนใต้นะครับ มีเราขอให้ใส่ปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับ ท่านกดลิงก์ไปที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับผม ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ ท่านแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ ในกลุ่มผมมีข้อมูลทุกอย่างนะครับ วัวยงวัวไรผมมีให้กดหมดเลยครับผมนะ สมาชิกไม่ต้องไปหาข้อมูลเองนะครับ ข้อมูลผมมีให้ ผมส่งให้ทุกวันนะครับ ข้อมูลดีมีชัยมากหวาครึ่ง สมาชิกเชื่อผมทีครับผม ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ทั้งสองตัวกันครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอทางขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดขุนแผนจิ๋วหรือว่าขุนแผนนะครับ ก็ขุนแผนตัวนี้นะครับ ใครติดตามจะรู้ว่าทิ่มหน้าแควกหน้าดีแล้วเอ็ดครับผมนะ ชนนานชนเหนียวชนน่าแลมาๆ นะครับ ขุนแผนได้ผ่านการชนมาแล้วสี่ห้าหนนะครับ ล่าสุดชนะอ้ายเดือน 10 มาจากสนามบ่อล้อครับผมนะ ต่อเช้าคู่นี้หรอยเด็ดขาดห้ามพลาดทุกกรณีเลยครับผม ขุนแผนตัวนี้นะครับ ชนประเภทชนครบเครื่อง ชนเป็นทุกท่าเลยครับผมนะ มีปลายยอด มีน้ำใจ ตั้งหัวดี พาตัวดีนะครับ หลักทุบหลักทอ ทิ่มหน้าออโต้เลยครับผมนะ เรื่องหัวจิตหัวใจไม่พักแรงถึงแล้วว่าเหนียวหนึบแน่นอนครับผมนะ เพื่อนๆ ชอบข้างไหนนะครับ เพื่อนๆ เม้นมาให้ผมแลทีครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวพี่เสือแดนใต้นะครับ มีเราขอให้ใส่ปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับ ท่านกดลิงก์ไปที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับผม ใครคิดว่าคมใส่มาได้เลยนะครับ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ผมรับหมดครับผมนะ เดี๋ยวเราไปพบกันในกลุ่มได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทางด้านของคู่ชนกันมั่งนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าดุกด้างพูลสวัสดิ์ เจ้าจักรพรรดิจอมลีลา หรือว่าพูลเก้วนะครับ ก็พูลเก้วตัวนี้เป็นตัวที่เซียนจับตาแล ชนล่าสุดชนได้ถึงติ้วถึงฎีกามาๆ ครับผมนะ พูลเเก้วได้ผ่านการชนมาแล้วสามสี่หนนะครับ ล่าสุดชนะซุปเปอร์เล็กมาจากนานาชาตินะครับ ตัวนี้ก็ทอข้างหนักสุดๆ น่าแลน่าติดตามมาๆ นะครับ พูลเเก้วตัวนี้นะครับ ชนประเภทชนเรื่อยๆ หาข้างดี ทอข้างหนัก ทอน้ำหนักครับผมนะ พาหัวดี พาตัวดี ข่มหัวตรงกันนะครับ มีปลายยอด มีน้ำใจ หลักทออ้วนโตนะครับ พับคอกอดแน่น เดินหน้าแข็งแรงครับผมนะ คู่นี้ผมรับประกันนะครับว่าถึงติ้วถึงฎีกาแน่นอนครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลมาเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัว ผมยินดีต้อนรับทุกคอกทุกค่ายเลยครับผมนะ และก็ต่อเช้าผมก็ยินดีกับผู้ชนะ และก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้กันนะครับ นักเลงวัวชน สวัสดีครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ที่อื่นเปิดไม่เปิดผมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมเวลานี้ ณ ตอนนี้เปิดแล้วครับผมนะ ใครอยากฝอยอยากหรอยก่อนใครนะครับ ท่านกดลิงก์มาที่หน้าช่องผมได้เลยนะครับ ก็คู่นี้นะครับ เพื่อนๆ ขอประวัติเข้ามากันมานะครับ วัวแทงพอวัวทางแล้วๆ ครับผมนะ ตัวหนึ่งก็แทงออโต้ อีกตัวหนึ่งก็รุ่นโกงๆ ไปเลยสมาชิกนะ ส่วนเรื่องถ่ายทอดสดนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องข้องใจเลยครับผมนะ เพียงเพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าช่องนะครับ ที่ผมมีถ่ายทอดสดให้เลยนะครับ คู่นี้ห้ามพลาดนะครับ แล้วว่าวัวชนแน่นอน แล้วว่าหรอยเด็ดขาด ผมรับประกันทุกกรณีเลยครับผม หรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวพี่เสือแดนใต้นะครับ มีเราขอให้ใส่ปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับ ท่านกดลิงก์ไปที่หน้า ช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับผม ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ ท่านแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ ในกลุ่มผมมีข้อมูลทุกอย่างนะครับ วัวโยงวัวไรผมมีให้กดหมดเลยครับผมนะ สมาชิกไม่ต้องไปหาข้อมูลเองนะครับ ข้อมูลผมมีให้ ผมส่งให้ทุกวันนะครับ ข้อมูลดีมีชัยมากหวาครึ่ง สมาชิกเชื่อผมทีครับผม ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ทั้งสองตัวกันครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอทางขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดขุนแผนจิ๋วหรือว่าขุนแผนนะครับ ก็ขุนแผนตัวนี้นะครับ ใครติดตามจะรู้ว่าทิ่มหน้าแขวกหน้าดีแล้วเอ็ดครับผมนะ ชนนานชนเหนียวชนน่าแลมากๆ นะครับ ขุนแผนได้ผ่านการชนมาแล้วสี่ห้าหนนะครับ ล่าสุดชนะอ้ายเดือน 10 มาจากสนามบ่อล้อครับผมนะ ต่อเช้าคู่นี้หรอยเด็ดขาด ห้ามพลาดทุกกรณีเลยครับผม ขุนแผนตัวนี้นะครับ ชนประเภทชนครบเครื่อง ชนเป็นทุกท่าเลยครับผมนะ มีปลายยอด มีน้ำใจ ตั้งหัวดี พาตัวดีนะครับ ลักทุบลักทอ ทิ่มหน้าออโต้เลยครับผมนะ เรื่องหัวจิตหัวใจไม่พักแหลงถึงแล้วว่าเหนียวหนึบแน่นอนครับผมนะ เพื่อนๆ ชอบข้างไหนนะครับ เพื่อนๆ เม้นมาให้ผมแลทีครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวพี่เสือแดนใต้นะครับ มีราคาให้ใส่บัตรก่อนได้ออกตัวได้นะครับ ท่านกดลิงก์ไปที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับผม ใครคิดว่าคมใส่มาได้เลยนะครับ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ผมรับหมดครับผมนะ เดี๋ยวเราไปพบกันในกลุ่มได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทางด้านของคู่ชนกันมั่งนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าดุกด้างพูลสวัสดิ์ เจ้าจักรพรรดิจอมลีลา หรือว่าพูลเก้วนะครับ ก็พูลเก้วตัวนี้เป็นตัวที่เซียนจับตาแล ชนล่าสุดชนได้ถึงติ้วถึงฎีกามากๆ ครับผมนะ พูลเเก้วได้ผ่านการชนมาแล้วสามสี่หนนะครับ ล่าสุดชนะซุปเปอร์เล็กมาจากนานาชาตินะครับ ตัวนี้ก็ทอข้างหนักสุดๆ น่าแลน่าติดตามมากๆ นะครับ พูลเเก้วตัวนี้นะครับ ชนประเภทชนเรื่อยๆ หาข้างดี ทอข้างหนัก ทอน้ำหนักครับผมนะ พาหัวดี พาตัวดี ข่มหัวตรงกันนะครับ มีปลายยอด มีน้ำใจ ลักทอหวนทอนะครับ พับคอกอดแน่น เดินหน้าแข็งแรงครับผมนะ คู่นี้ผมรับประกันนะครับว่าถึงติ้วถึงฎีกาแน่นอนครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลมาเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัว ผมยินดีต้อนรับทุกคอกทุกค่ายเลยครับผมนะ และก็ต่อเช้าผมก็ยินดีกับผู้ชนะ และก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้กันนะครับ นักเลงวัวชน สวัสดีครับผม